Talk to the whip.
ทีนี้พี่เจเคลียร์ใคร พี่เจไปบนสองสามโอ้ย เออไปรับไปรับ อ้าวไปเขา
โชคดีตีป้อมชนะ
อืม ไปเลยไปเลยดูดู
Those with brains too often use them.
ให้
What a shame.
ยิงไม่โดนนะหกวิ
ฝั่งนู้นเป็นอ๋อฝั่งนู้นเป็นแท้ง
I often have scarlet dreams that are full of blood.
อ้าวไวโอมาอยู่อะไรนี่เนี่ย
Yeah! Get away from me!
ไป
Fool.
You have been defeated.
And Evil Bonning.
เจอยิงไปยิงไป
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที I kill for
An ally has been defeated.
โอ้ตายได้ไงวะโอ้มันจะตายแล้ว
An ally has been defeated.
หน่อยเดียวเองนิดเดียวอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวตัวเอาหน่อยเอาหน่อย
อุ้ยสวยตายนั่นน่ะเฮ้ย
ตาย เฮ้ยไม่ตาย
เหลืออยู่จึงหนึ่งเหลือไว้ทำไมวะ
ยิงไปยิงไปแคลรี่ยิงไปเออยิงไปยิงไปยิงไป
An enemy has been defeated.
เออนั่น แหละ ก่อนมังกรมังกร
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ตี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 
Dragon has been defeated.
I
แต่ฟ้าฟ้าเราก็ปะ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เรากำลังไปกำลังไป
Come hither.
อ่าพี่เจมไปบนสองสามโอ้เยอะ
You have been
Winahona the Pardon, Evil Baden.
ไปกันไปกัน
ระวัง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 
ไปกัน ตาย
You have defeated an enemy.
เอ้ย มันตายก่อน ตีมาพอดีเลย
Double kill.
เป็นแรงผ่าแปด
An enemy has been defeated. Double kill.
ระวังลิงระวังลิง
โอ้โหเกือบ
ไปแล้ว
หน่อยรับหน่อย
Ultimate.
ไปกำลังไป โอ้ยไม่ได้แล้ว
Shut down.
Those with brains don't often use them.
ได้เนี่ยได้เนี่ยผมเอาได้นะ
What a shame.
เข้าไหนเข้าไหน
โอ้ flicker flicker flicker
เราถูกโจมตี
เอาไว้ อดไว้อดไว้
Get away from me! I kill for a living.
ตัวซัดเกตซัดเกตแล้วเอาลิงแล้วผมเดินอ้อมเพื่ออะไรวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> บางทีก็งงกับการเดินของตัวเองนะจะไม่เสียเวลาก็ให้เสียเวลาเล่นทั้ง
Fighting makes me feel truly complete.
เอ้ยไปรับไปรับนี่หน่อยเอาแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
An ally has been defeated.
โดน
An ally has been defeated.
โดนสักอัน สวยพี่เจ
Ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
ไม่มีล้างนะตายก่อน
Triple kill.
It's
อุ้ย
Enemy double kill.
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่
ของแท้
ของแท้บอกเลยของแท้เกือบตายแล้วเมื่อกี้
Those with brains don't often use them.
ดีนะเมจมันไม่มี ดูดมันไม่มีตัดเลือด
What a shame.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเมด
An ally has been defeated.
เป็นกลาง
Fighting makes me feel truly complete.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แนวนี้อยู่โดนโดนโดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
โอ้ยไม่ได้เยอะจัดเลย
I
Double kill.
ถอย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 
blood.
พลิกไม่มี
An ally has been defeated.
โอ้เยอะเลยเต็มอันเนี้ย
Dragon has been defeated.
แก๊กแก๊กมันจุดเปลี่ยนเลยเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แก๊กมันดึงเอาดึงเอาเลยตอนเนี้ย
Tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นบนก็ได้ครับ
เริ่มมามามาจะลงไปเฮ้ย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 บนไปบนไปไป บน
Life is a battle.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Please die.
เออมันไม่มีฟิกนะไวโอ
Enemy dominated.
โอ้โหมันยังได้อยู่นะ
Shut down.
ผมปล่อยล่างเอา
นะถอยนะมันมา
กลางแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
ยิงไปยิงไป
Fighting makes
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวที่ใจ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไป
อืมไม่โดน
ไม่ตาย
ถ้าโดน skill พี่อีกทีหนึ่งอะ ulti ทูเรนน่าจะตายอยู่
Those with brains don't often use them. What a shame.
ยังไม่มีล้างนะผมยังไม่มีล้างนะ
เรายังไม่ได้ป้อมมาเลยนี่หว่า
I kill for a living.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราต้องเอาป้อมมาแล้วล่างนะ
Your team has destroyed a tower.
Those with brains.
เจ็บเจ็บเจ็บสอง
An enemy has been defeated. Dominating.
เอาเลย
หนืดจังวะ เมื่อกี้มันไม่มีล้างนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคป้อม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 
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ็กซิคิวอ่ะ
An enemy has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
Evalbanen.
ไปซะ
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
I kill for a living.
ระวังลิงนะ ไป ปุ่ม
An enemy has been defeated.
มาหลอยอะไรลิงอ่ะจะมาหลอยอะไร
แล้วเขาทำอะไรวะน่ะเมดอะ
I often have scarlet dreams.
อ้าวอะไรของเขาเนี่ย
You have defeated an enemy.
เขาเดินอะไรวะน่ะเดินไม่กลัวทงกลัวเทกันไถเลยเหรอ
ถอยก่อน
ก่อน
โจมตี Abyssal Dragon
I kill for a living.
แจ็คมานะ
Holy Dragon has been defeated.
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ล้าง ล้างแล้วล้าง
Please An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your
อ๋อ
An ally has been defeated.
เออจังหวะแรกติดหมุนแล้วมันอันติ
Now.
ถอยนะ
ไม่ได้ แม่งก็เลยก็
An ally has been defeated.
เลยตายเอ้ยก็เลยนี่เข้าเข้าไม่ทัน
An ally has been defeated.
เห็นแล้วแหละว่าฟิกมาแต่ไปตีคีป
ไอ้สัตว์
พอดีเลย แม่งหมุน ไม่ถ้าหินเราไม่มีแล้วเรารู้ตัวปะเนี่ย
You have defeated an enemy.
Brains don't
วิ่งเอาดา ก่อน
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
often use them. What a shame.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องการไอ้นี่ก็ได้ ไม่ต้องการดูดเลือดคืนมาก็ได้
ไปไหน
I often have scarlet
An ally has
ก็
dreams that are full of blood.
been defeated.
ป้อมในของเรา
Enemy double kill.
ถูกโจมตี
เฮ้ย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 
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Come hither.
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ย
จะฆ่าตัวนี้สลับ
ไปไป
Oh. Oh.
ได้บัฟแดงด้วยวะ
จะตายเกือบตายไหมเมื่อกี้
ไม่ตายแน่เลย อุ้ย
เดี๋ยว
Shunizu Bavauhor.
มาโดนอันติของไออะไรนะลาวี่ถอยมาหาพี่ได้ปะทันปะวะน่ะ
ตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ
เออลิง
แต่พี่มารวมนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนลิงตุ๊บ
ฉันจะไปเลนกลาง
ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง
ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยว
ถอย
ลิงดอกฟิกเกอร์สวย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ล้างด้วย
ฟิกเกอร์
Tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไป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 เราระวัง
รวมตัว
พี่เข้าไวโอนะ
ลิงเอนโซด้วยเอนโซอยู่ล่าง
ถ้าไว
ลิงน่าจะอยู่แอลซ้ายเลย
จะไปเลนกลาง
ดักเอาดักเอาดักเอาก่อน
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ดีเลยดีเลย
Oh.
เลยมาเลยมีล้างล้างล้างลิงลิงลิงผมดักลิงเองไปเลยไหน
มันน่าจะคิดว่าเราไม่เอาเพราะว่ามันเห็นพี่มาเคลียร์ตรงนี้
Familiar smell.
ได้ได้ได้
An enemy has been defeated.
ไงล่ะ จัดให้ได้นะตอนนี้เดี๋ยวเอาไถสิบเลย
ใช่สิบเลยเหรอ
ล้างป่าวะ
ไม่มีล้างไม่มีล้าง
ใช่ โอเค
Life is a battle.
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะนี่ไงเกือบ
โอ้โหไม่เงยพลาด
แทงให้อยู่ผมแทงให้อยู่ผมแทงให้อยู่แทงให้อยู่
ถอยมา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 
Your team has destroyed a tower.
เจ็บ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 ป้อมตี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 ป้อม
Your team has destroyed a tower.
Those with brains don't often use them. What
An enemy has been defeated.
โอ้ยไม่ข้ามคือ
Shut down.
This is my
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยผัดกันเข้าผัดกันเข้าผัดกันรับยังมีเคียวอยู่เมื่อกี้
Victory.
เมื่อกี้พี่เจโดดไปผมโดดไม่ข้ามคือเมื่อกี้คือมัน